ในไทยพรีเมียม <coughs> ในไทยพรีเมียมเลย ไม่เป็นไรกินให้ดูเฉยๆครับ นี่คือปลาไข่ อร่อยมาก พูดเสียงดังไม่ได้นะ มันอยู่ในร้าน คนชื่อว่าชื่อชื่อชื่อ年轻，
ค่ะ
ใช่ เป็นไรกับปลาเข็ง ปลาไข่ รีวิวร้านเหรอครับ ร้านแถวร้านนวดอะ นวดเสร็จเมื่อกี้ใช่ไหมเราก็เลยเดินข้ามมา กินข้าวเพราะว่ามันจะหาที่จอดรถยาก เออจอดพาเลยไว้หน้าร้านนวด แล้วก็เดินมาตรงนี้ ไม่รู้ร้านอะไร ท้องปลาแซลมอน อร่อย อยู่แถวร้าน ร้านอะไรไม่รู้อะ หิมะเกาหลีตกเยอะเลย ตอนไปไปไม่ตกอะ คอมบังวะคืออะไรอ่ะ ถ้าปลาไข่ตัวผู้ จะเรียกปลาไข่เปล่า ก็เรียกอยู่นะ ก็ปลามันมีไข่ลูกตัวเพราะว่าเขา เจาะพุงแล้วก็ เอาปลาไข่ปลาเข้าไปใส่ ปลาไข่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ ไข่ปลาครับ ไม่กินหมูกระทะร้านบูมแล้วครับ ผมคอแห้ง วันนี้แอดมินสมหวังยังไม่ได้ทำงานเลย ทำไปอยู่ เอ้ยไปบอกเขาได้ไงว่าเราเป็นแอดมิน อืม ฝาก live stream วันที่ยี่สิบเก้าด้วยนะครับ Once on the Moon เป็นโปรเจกต์เล็กๆของพวกเราเองพวกเรา ศิลป์คอร์ดรวมถึงปายด้วยนะ แบบเป็นกำลังใจให้เราเยอะๆ อันนี้พวกเรา เก็บหอมรอมริบเงินทุกๆบาทของพวกเรามาลงที่งานคอนเสิร์ตนี้เลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปเป็นกำลังใจให้เราเยอะๆมันเป็นอีกหนึ่งผลงานที่พวกเราตั้งใจทำมา อาจจะเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายที่พวกเราทำในนามสิงห์เรคคอร์ด อาจจะขึ้น ชื่อคำว่าสิงห์เรคคอร์ดอยู่ แต่เนื่องด้วย เราทุกคนน่ะ เซ็นคืนสัญญาหมดแล้ว ก็เป็นการรวมตัวของพวกเราในการจัดทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับค่ายทั้งหมด ถ้าสมมติ คนไม่ถึง สามพัน เราก็จะต้องมาหาร ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ออกช่วยกัน วันนี้ได้ปฏิทินแล้วใครได้ปฏิทินแล้วรีวิวด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตั้งใจ มากๆตั้งใจใส่วันหวยออกตั้งใจใส่หน้าเราไปใน ช่องแต่ละวัน เดี๋ยวปีหน้า จะทำปฏิทินสามร้อยหกสิบห้าวันมีรูปเราทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้ารูป ในปีหน้าเราทำแน่นอนปฏิทินสามร้อยหกสิบห้าวัน เออแต่ลืมใส่วันฉันทภาทีแรกว่าจะใส่ไปแล้ว ตอนนั้นรีบบินกลับฝากบอกคุณน้าใส่วันฉันแต่ลืมใส่วันเกิดพี่ด้วยนะ แต่ไม่ทัน เขาก็เลยรีบปิดส่งไปก่อนเพราะเขาให้โควต้าวันสุดท้ายในการออกแบบอ่ะก็คือวันที่ไปไลฟ์ให้ทุกคนดูแหละ ขาดวันพระนะปาย เราไม่มีวันพระ เราไม่มีวันพระ อ้าตก ตกตกตกว้าว ใครปะตก อืม ไปแล้วไปแล้ว สมุดปฏิทินเอาไว้จดงาน เสื้อมันอยากกินด้วยไง อะไรเนี่ย เห็นละ ไม่หันวันที่เข้าหาตัวเลยหันแต่รูปน้องเสื้อแดงนะ น้องเสื้อแดงกางเกงขาสั้นนะหรือเปล่า รอด้วยเพื่อนเติงรีบมาตอนนี้เหงามากแล้ว พี่เว็บไม่ได้มาครับวันนี้แยกย้ายกันไปเติบโต ก็เจอพี่เข้มตอนเช้า พี่เข้มจะเอารถ พักพาไปล้างแล้วก็เลยแยกกันไปก็เลย ขี่พารวยออกมา ไม่กินโค้ก กินน้ำส้มโชยุ เพลงใหม่ยังไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี ครับ กำลังคิด reference อยู่ มีเรียนร้องเพลงอยู่ครับตอนนี้กำลังสมัครยื่นใบสมัครไปกับคุณครู พี่อินคุณครูพี่อินตอนนี้เวลาว่างไม่ตรงกัน ส้มยูสุ เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้แต่มันอร่อยมากมันได้กลิ่นของเปลือกส้ม มีนางเอก เอ็ม วี หรือยัง นางเอก เอ็ม วี ตอนนี้คิดได้อยู่แค่คนเดียวครับน่าจะเป็น น้องใหม่พัชรีโอริโอ เสียงลงไปทำไมเป็นใหญ่ๆ ไม่รู้ครับ ไปงานบุญไหม ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ยังไม่ เดี๋ยวรอดูอีกทีก่อนเพราะว่า เหมือนว่าจะมีประชุมใหญ่ของเสียงเรคคอร์ดจะต้อง แบ่งงานกันแล้วเพราะว่า ยี่สิบแปดนี้ ต้องไปกรุงเทพกันแล้วเพราะว่ายี่สิบเจ็ดไปมีงานไปก็เลยว่า ต้องประชุมใหญ่แล้วไม่ยี่สิบเจ็ดก็ยี่ โอ้ยี่สิบห้าก็ยี่สิบหกเราต้องประชุมใหญ่แบ่ง หน้าที่ในการทำงานเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในบูธต่างๆการขายเสื้อหรือว่าการยื่นบัตรขายบัตร พวกเราจะเป็นคนทำกันเองทั้งหมดครับ มีซีรีส์มีซีรีส์ไหมมีซีรีส์แน่นอนครับนะ ไปค่ะออิวปลาซิวอ้าวค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน เดี๋ยวขอตัวก่อน เดี๋ยวขอตัวก่อนบ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ